โดกำลังจะวิ่งออกไปแล้วนะครับ
อ่าแล้วตอนนี้สิบห้าวิสุดท้ายนะเอาสิบวิแล้วตอนนี้กล่องนี้กูจองละไอ้
สิบวิครับสิบวิ ตอนนี้ห้าวิสี่สามสองหนึ่ง
อ่า เอา ซอมบี้มันโดนย่างไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้เอานี้ว่าไงว่าไงเปิดได้เปิดได้ได้กล่องเดียวกูก็เอาละไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ไม่ไม่ทันแล้วแหละไปก่อนละ
ไปแล้วจ้าหนูไม่อยู่แล้วค่ะ
เอา เล่เอ้ยเน่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ย creeper ใครบอกมึงมากูวะ กูไม่ได้ต้อนรับเมื่อ อะไรวะเนี่ย
ไอริส ไอริสอยู่ไหนไอริสอยู่ไหน
ไม่รู้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สะพานนั้นมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ยกูตกไปตายไปเนี่ยตายแน่นอนแหละ เฮ้ย
มีคนจ้องจะฆ่าเราแล้วมันเดินตัวเองอ่ะ
เราช้าๆได้พาเรียบงานเราไม่ต้องรีบร้อนนะ ไปในเมืองคนเยอะตายเร็ว เออเฮ้ย
ใจเย็นๆตั้งสติระวังถุงกาว
ไอ้เหี้ยมีคนตามกูมาปะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
ตาย
ทำไมน้ำมันเฉียวแรงจะว่ากูลงไปกูตายน้ำไม่ได้ ไม่ตายหรอกวะไปอะจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้แอดเจอลูกธนูอ่ะ
เอ้ยทำไมไม่มีทางขึ้นวะเนี่ยเออ ฮึบจะฮะ
เบื่อพวกดีเจที่มันชอบเด้ง
ฮึบจะฮะ เอ้ยโอ้โหกล่องแม่งไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย
โอ้โหแม่งมีโคตรดีอ่ะแอด
เอาเอาอะไรก็เอาจังหวะนี้
แอดเดี๋ยวเก็บหมวกทองชุดอะไรไปให้ไหมถ้าแอดยังไม่ตาย
ตอนนี้เรามีคดีต้องสะสางนะ โอ้
สสารเนี่ยใช่เอาน้ำยาสระผมมาสระใช่ไหม
สสารก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นเลยทุย
มุกไม่ฮาพาเพิ่งเครียด
เอ้ยเรามีอาวุธดีสตงสเต็กไม่ต้องกิน
ลงมาเลยสองกล่อง
ไม่ต้องแดกกันทั้งนั้น
อือหือ ตกใจ
มา มาเลย กูมีซูมกูซูมดูได้ ใครอยู่ไกลยังเห็นหมดอะ
ไอริสโปไอริสมีซูม
อย่าด้วยอย่าด้วย OptiFine มันมีให้ลง mod อะ mod เงามันต้องมี
หิวหิวหิว
เมื่อกี้เจอใครแวบๆวะ อย่าตายก่อนนะเราต้องสาสารคนนี้เราเราจงใจจะฆ่าคนนี้ให้ได้
แม่งได้
เราไม่มีดาบเลยอ่ะไม่ยุติธรรม
เอ็กซ์ พี
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เมื่อกี้เรายังไม่มีดาบเลยนะ
สวย
เหรอ
และไม่สงสารเราด้วยนะ
จริงเหรอ ไม่สงสาร
เพิ่งเพิ่งหนีซอมบี้ออกมาได้ก็เจอใครก็ไม่รู้ฟันตายเลย เฮ้ยใครวะ เอ๊ะไม่ใช่คนที่เราต้องการนะเราไม่สู้ด้วย
แต่เราในเรียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลามอะไรวะ
ใครคิดจะสู้กู
อะไรวะสลามอะไรวะสลาม
ใครคิดจะสู้กู
ไม่ได้ต้อนรับมึงนะ อีบอกไม่ได้ต้อนรับไง
ใครคิดจะสู้กูมึงคิดผิดแล้ว เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เอาลองดูเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> ตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว
จังหวะนี้ไปแล้วพี่น้อง
จังหวะนี้กูวิ่งอยู่ตรงที่สะพาน
อยู่ไหนวะอย่าให้อย่าให้เจอนะ
เสี่ยงตาย ผมเหรอ
ไม่ คนที่เราจะฆ่าเราไม่ฆ่าใครทั้งนั้นเราจะฆ่าแค่คนเดียว
นึกว่าผม เงียบๆก่อนดิได้ยินเสียง เหมือนใครอยู่ข้างล่าง
มันยูนิคอร์น
ไม่ใครอยู่ข้างล่างวะ
ไม่ใช่วะ
ใครอยู่ข้างล่างไหม
ไม่รู้ว่ะ จังหวะนี้ไปแล้วไปแล้ว
แอดมึง รู้ รู้เชี่ยอะไรมึงเนี่ย
เอากูไม่ได้อยู่ข้างล่างใครวะ ก็ไม่ได้อยู่กับมึงนะ
เก็บทองครบแล้วเว้ย
อ๋อ ครบทัน
อ๋อเซ็ต เซ็ตเหล็กครบแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้
ไอริสเจอดาบ diamond เอาไหมเดี๋ยวเก็บไปให้
เอา
พูดถึงแอลิสอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะ
โอ้โหเสียงทีน
อยู่ที่รถรถตำรวจอะ
ไม่รู้ผมได้ยินเสียงทีนทีตอนนี้ผมจะลงมาแล้ว
ทีนทีเราก็มี เออ อีทีเอ็นที เสร็จเรา เสร็จเรา เสื้อโอ้ยได้ครบชุดครบชุด เกาะทอง
อย่า
เฮ้ยระเบิดใคร
แอดแอดได้ยินระเบิดใช่ไหม
ได้
น้องเปิ้ลระเบิดอุ้ยน้องตั้นน้องตั้น
อย่านะอย่านะ เรารอไปไปสู้ในเดธแมทดีกว่า หนีละจังหวะนี้ เดี๋ยวเราตาย จะไม่ได้ล้างแค้น
ไม่ต้องขอ ไอสัตว์รบกวนกู โอ้ยแช็คเผาแม่งเลย สิบวิ สิบวิยังไงกูก็ต้องหนีอ่ะแอดกูไม่อยู่
ของมันคืนสู่กล่องอีกครั้งแล้ว
เพราะว่าเกมจะจบในห้านาที
กลับไปเอาของ ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ
มารีกล่องแอดนี่แอปเปิลทอง
ทีนที ทีที่กูตามหามาเนี่ย
โหแอด อาวุธเกียนแอดเลยนะ เจ็ดโต
ยาฮิวโอ้โห
ไม่เอา
อู้ อย่านะอย่ามานะ ไก่บัดดี้เพื่อนเราไปด้วยกันไหม
ไก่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 
ไก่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  เอ้ยกล่องบ้านนี้กล่องเยอะว่ะ
กรุณาแก้ผ้า
เฮ้ยมียาพิษแล้วไหม
ไม่มีไม่มีของดีเลยบ้านหลังเนี้ย
ที เอ็น ที เฮ้ย
อะไร
ธนูจะหามานาน เจ็ดกรู
ผมมีลูกธนูตั้งเป็นตั้งเท่าไหร่แอด
เรามียี่สิบอันเนี่ยลูกธนู
หกสิบ
โอ้มันเยอะไปปะเนี่ย ที เอ็น ที เรามีเป็นสิบตอนนี้ใช้อย่างเดียวเลย
แบบ ยิงมันแหละ
Ender Pearl Ender Pearl เราใช้ไม่ใช้ไปเถอะ อย่าให้เจอนะอย่ามาตุยหลังกูนะ อย่ามาตุยหลังกูนะอย่ามาตุยหลังกูนะ
เดี๋ยวในก็ เดี๋ยวในก็
อย่ามาตุยหลังกูนะ
น้ำยาเอ็ก พี อ่ะโอ้ยเชี่ยแอดผิดโอ้ยเชี่ยผิด ทันยาพิษใส่ตัวเองว่าบ้าแล้ว
เหมือนเมื่อกี้ตอนที่ตายก็ตายเพราะเอาไปเอาพิษใส่ตัวเอง
ไอ้เหี้ยแม่งบ้าจริงอะไรกูอ่ะ ไอ้เหี้ยซัดยาพิษใส่ตัวเอง
<laughs>
มันแบบกดที่ขวารัวๆ แล้วปรึบเลยหลุดเลย
เออไม่เจอใครเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราซูมดูชื่อก่อนนะ ใช่ไปปะ ไม่ใช่เหรอ อย่ามานะ
เฮ้ยแอร์ระวังข้างหลังมีคนที่เล่นรถเดินอยู่ในตึก
อ๋อตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอ้กากกาก
ก็ไปเอาพิษใส่ตัวเองอ่ะ
กาก กาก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 มากเลยว่าจะฆ่าอยู่โอ้ยอะไรวะเนี่ยผิดหวังเลยมาหัน
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ไม่ <laughs> ต้องไม่ต้องฆ่าหรอก
ตอนนี้เรา
เฮ้ย มึงโยนมาเลยมึงโยนมาเลยกูไม่ทีนที่กูไม่ทีนที่กูไม่ทีนที่ ตายไหมหมามึงมามึงติดกับดักกูแล้วมึงว่ามีคนเดียวเหรอไอ้ทีทีโอ้ยมึงโดนกู
โอ้โห
โดนตัวเองบ้าว่ะ
เอาเอาไหมเอามาล่ะเอามาล่ะโอ้ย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 ทีทีหมดแล้วอย่าจะตาย
โอ้ยแอด
ไอ้เหี้ย
<laughs> เข้าใจ feeling ยัง
ตอนนี้ก็คือกูโหด
<laughs>
ฆ่ากู
ไปดูลุงเมย์
ไอเลนรถเดี๋ยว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  ฝากไว้ก่อนนะ
โอ้โหแอด
อะไร
ผมนี่อึ้งเลย นี่ เอ๊ะ เข้าลูกออกได้
สองนาทีนะเกมจะจบ ว่าจะฆ่าจีบสักหน่อยโอ้ผิดหวังเลย
แอดเข้าลูกออกไม่ได้
อุตส่าห์ อุตส่าห์ไม่ฆ่าใครรอรอเดธแมทนะ
ทำไมเนมันเก็บไอ้นี่ยังมันเก็บพวก ชุดเกาะโซ่เยอะ เก็บมาทำไม <laughs> รีบรีบวาง เนี่ย <laughs> อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยกูด้วยกูออกไม่ได
อยู่ไหนวะเหลือกี่คนวะเนี่ยโอ้ยไม่เหลือไม่เยอะนี่ว่า
มันอยู่กันที่สปาอ่ะ ไอที่เริ่ม
อ๋อ
มันทีมกันนะพวกมันกะ
เกมอ่ะ
เอานายออก
ไอเดนรถไม่ได้ทีมนะ
แล้วนายจะออกไปไงเนี่ย
นั่นแหละคือปัญหา
มันเข้าบ้านต่อไปวะเนี่ย เอาเอาเอา
เข้ามาหาของ
แล้วจะออกไปยังไงวะเนี่ย เราไปดูคนอื่นดีกว่าเลดรถจำจำชื่อมึงได้
แล้วดูเลนรถมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ไม่มีแต่ยา
เศร้าเศร้าจริงเลย
เรื่องมันเศร้า ไม่อยากจะพูด
ซักว่าวได้ไหม
เอ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บแอด
จิ๊บจิ๊บทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยทำไมจิ๊บเป็นคนอย่างเงี้ย
ว่าไงพูดแทนไงพูดแทน พูดแทนไงพูดแทนเออ
จะบอกเลยตอนนี้เราอัดคลิปวิดีโอไว้
เอ้ย
<laughs> เราอัดตั้งแต่ต้นเริ่มเกมมาแล้ว อีอี
แล้วแต่
เอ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 
แล้วก็ปิดไมค์แล้วเปิดรายการใช่ไหม
แฉแฉแฉ ไม่ได้ปิดเลยไม่ได้ไม่ได้พูดกล่าวในรายการเลย คือกดอัดเลย
แล้วแต่
แล้วแอดก็จะบอกว่าพิมพ์ว่าแอบถ่าย
<laughs>
มาดิมึงมาดิ
อีกสามสิบวิเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี้ก็ก็จบคลิปแล้ว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะ เป็นคนอย่าง
เอเอ
อีคอม
เอเอ
ไม่ไม่ตลก
เอ
อะไร
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิมึงเปิดกูยิงเอาดิมึงเปิดกูยิง
เนไม่ต้องไปกลัวมันกากมากเลย
มึงเปิดกูยิงมึงเปิดกูยิง
อีกอีกอีกไม่นานนะ
เนจะตายนะอีกไม่ช้า
เออมึง
เอารับจังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้เอาตายแล้วเหรอวะ
<laughs> ยังยังยังเนยังไม่ตาย
เอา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 เล่าเล่า ไอ้ เน่เน่บวกไอ้เลดรถนี่กูหน่อยเหี้ย
<laughs>
บวกเลยบวกเลย
มันเป็นทีมอ่ะ
อ๋ออ๋อมันเริ่มเริ่มฆ่ากันยังวะเอาเริ่มแล้วด้วยวะ เอาละครับจังหวะนี้เอาเอาวิ่งหนีทำไมวะเนี่ยบวกที่บวกดิเอาเลยบวกบวกมันเลยบวกมันไอ้นี่แหละ
เออเอาไปเลย
เอาละเอาละนั่นแหละบวกบวกบวก
เอ้ยโดนดักหน้าแม่งเลย
เอ เอเอาไงเป็นไง
เอาไปอีกลูกนึง
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมเจ็บไหมฮะเจ็บมึงเจ็บไหม
เออมึงจะมาทำไม จะมาทำไม
เอาเอาวะเอาวะ เออเย
โอ้ได้เงินร้อยล้าน
่ เย
โอ้โหล็อก
่ เย่ บวกมันได้
กูโหดกูโหดหิวหิว